มึงพากันเฮ็ดหยังดอกสองคนนี่เอาอีกแล้วหมู่เจ้านี่หาแต่แนวเฮ็ดดีเนาะ
พี่บ่าพี่บอลเนาะ
อุ้ยผู้ใดเป็นบอผู้ใดเป็นบ้า
บอล
เอาที ไอ้แล้วว่าเจ้าเป็นบ้าไหม เจ้าสิแก้ไขยังไงแบบนี้เอาเจ้าสิยอมบ่ดิ
เป็นจะตอด
แท้บ่มันพ่อเป็นกันไหม
ยางยิ้มเปื่อยๆมาก เป็นจะตอดปวดทัก
เราเป็นตะเข็บดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงแขวแกกแสกแกกแสก
เราเป็นตะเข็บดิคือตอดปวด
ว่ายังวะ
โอ้บ่ติอยากไรครับบ่ดอ
บรรยากาศเป็นไงครับพี่น้อง
เนาะเพชรนนตุนเนาะ
เก็บโนนตุนร่วมตัวแล้ว
เพชรเนาะฮะเพชรนนตุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรโนนตุน
มันบ่ปากแล้วมันบ่นี่
ถอดปลาทูปนปลาทูแล้วก็ยังมันลาบหมู
ก้อยแง่บ่
มากินเขา
มีก้อยแง่บ่
สมกับเสียน
ก้อยแง่ใส่ไอ้มันมีแง่จักตัวอยู่กรุงเทพไหม
ไอ้ก้อยแง่
แง่กรุงเทพเว้าไทยแล้ว ก้อยแง่ว่าซั่นว่ากรุงเทพบ่มีแง่ดอก
ว่าแง่บ่
เออก้อยแง่เออ ก้อยแง่ว่าซั่นว่า เสียงหัวเนาะ
อันนี้เราใส่สูทแบบพวกกูบ้างมันขึ้นเราก็จะเขียนใส่สูท
โอ้ก็ว่าให้เราคักเนาะ
เดี๋ยวที่
เอาไปเอาหมอนมา
ไม่กินข้าวไม่ต้ม
หมอนที่รถแม่ผ่านมาเลย
อย่างที่บอกให้จริงอย่างที่แอะอยู่แล้ว
นั่นเลยรถแม่ผ่าน รถผ่าน
สี่โบยสี่ใบพุ่นอยู่พุ่น
หน่อยบ่มี
ไอ้เจ้ากระได
แข็งมาให้นั่นล่ะ
โอ้ยอย่าใส่เราถอขอร้อง
อันนี้แล้วผมไม่เปลี่ยนได้เลยเนี่ยคนละโมไม่เปลี่ยนได้กันเลย
นิ่งกันแล้วนิ่งกันแล้ว
เฮ้ยนั่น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 ร้อนแล้วร้อนแล้ว
แล้วซับศอก
กินน้ำ
ร้อนกันสั่น
อุ้ยบูลลี่
มีแต่อาวุธเซกู
บูลลี่โคตรโคตรเลยไอ้แจ๊บโคตรบูลลี่เอา
กันซับศอก
ศอกสั่นๆนั่นมาบ่ได้เน็บ
ศอกสั่นๆกันซับศอกเมื่อไรกันไรกันกูเนาะ ไรกันหู
ไอ้เจ้าว่าเจ้าเราเป็นแมวโอ้เจ้าเป็นแมว หมาก็คักโอ้บอกไอ้บอกเรียนเองกันได้วะเออ
แทงเขาซ้ายศอกขวาศอกขวาศอกขวามีกัดหู เอ้ยระวังระวังเฮ้ยมุดมัดมุดมัดดิหลบซ้ายหลบขวาเอ้ยเดินไปเดินไป
เพิ่นยางยอดได้เด้
ยางดีๆอย่าย้อนรถมาทำไมอยู่
คนนี่อยากเรื่องยางเรื่องยอดไปนำเนาะเออ
ขาระบบเครื่องกัน
เออแล้วยางยอดได้พร้อม แล้วก็เก่งเนาะสู มื้อนี้เลิกดึกดึกดึกนะครับ เจ้ารูปเจ้าการเจ้างาน
กินเด็ด
ผู้ใดต้องการทีมงานเพชรนนตุนติดต่อ สอบถาม
ปลากระป๋องกับ
รายละเอียด เบอร์โทร191 191
บอกความกันอยู่ ไอ้บ้านก็ได้แล้วผ่านให้
เอา
อันแบตนี่ หุ่นหันหนาบอกไปต้องหุ่น
บ่
เอากระทำหาโอ้
ให้กันเองใช่ไหมเนี่ยเวลาติดให้กันเอง
ย
แหงแต่เมื่อยบอกกวกหูอยู่เว้ย
อันเคยเห็นสตอรี่ปะ
ฮะ
ฮะ
เคยไหมคุยกันอยู่ดีๆ อยู่ดีก็ด่ากูเฉย
ผิดกัน
เออเออ
อยู่ดีก็ผิดกันเฉย
เออ
เออนั่น
มันน่ะล่ะ
เพิ่นเคย
มันนั่นล่ะมันนั่นล่ะ
บ่เพิ่นเคยแล้ว
โอ้มันนั่นน่ะดู
เพิ่นสัมผัสมาแล้วไงเพิ่นเลยมาบอกสู่ฟัง
คุยกันอยู่ดีแหละดีกันอยู่ดีไหม คิดถึงนะครับรักนะเต็งก็จียุ่มกันเฉย
เออนั่น
เอา
บ่
ยุ่มกูเฉยวะ
เพราะว่าบ่ค่อยเว้าว่าคิดถึงกันนะรักกันจริง
บ่
แต่มีแต่เว้าว่าอิหยังก่อน
คิดถึงกันนะรักนะเต็งจุ๊บหนีทีนึง
โอ้
โอ
มัน้นั่นแม่มึง
เจ้าก็หาแต่แนวเว้าเนาะ
อ๋อ จุ๊บปี้จุ๊บปี้ก็ได้ครับ จุ๊บปี้
มึงขึ้นแมวหลายสีสี
กูจะคนจังไรมึงหน่อยแล้วกัน
โอ
จำนี่แล้วจะกิน้ล่ำแล้วพะนะ
ผู้ใดคือยิ้มคักแท้
ยังมัน
ผู้ใดคือยิ้มคักแท้
เสียงยังมัน
ไปแต่ยิ้มคักยิ้มแน่เนาะ
เสียงคือจังอัน
เสียงหยัง
หนังฝรั่งบอกเวดอมมันจะแปลงร่างไหม
<laughs>
มันเป็นจะแปลงร่างเป็นปีศาจนะเวดอมไม่ได้หัว บักกะดิ
เออบักสีดำๆบ่
มันมักกิน บักมันกินหัวผู้ไรไหมพระเอกไหม
บักเวดอมเออเวดอม
ไปยานให้
แม่เราว่าเจ้าเป็นเวดอม เจ้ารู้จักเวดอมบ่แม่
ถ้าประหลาดไหม้
โอ เออสัตว์ประหลาดนั่นล่ะ
อย่าไปบอกฝรั่งกับเล่าบ่ฟังบ่รู้เรื่อง
ไปบอก ไปโอ้ไปบอกผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับหมู่อิหยังคือเวดอม
เอออหย่างคือไปหลอมเออ
รู้จักแต่ไหมไทยกับอัน
หูจักปะหูจักแตะปลาแดกบอง
เวแถม เออ
สวัสดีค่ะมากินข้าวละ
พากันไปนอนจั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะทางพี่เนาะสวัสดีครับ
มากินข้าว
มาสัมผัสการอยู่เป็นอยู่การเป็นหมอลำแล้ว
เป็นไข่ไข่แจกได้เดี๋ยวนี้
โอ้เป็นไข่แล้ว
ลูกเสือครับผม
เป็นไดออกงานได้สองมื้อเป็นไข่ก้อนหมู่เลยสลอง
จะได้สู้ลูก
สลองไข่แตก
โอ๊ย
บ่น่าเชื่อเลย
โอ๊ย
อด
เขามาไล่แตกอยู่ของไข่แตกหางเลย
โอ้ยอย่าว่าต่อ
ไปหยังคือว่าจั่งซั้น
มึงน่ะบ่แมนเดียว
เมตตาหนู
เออ
ส่วนบ่ค่อยมีหนูปานใดมีแต่แมวอยู่แถวนี้ อู้
เก็บแล้ว
กินหอกินไปเรื่อยมันยังอยู่
หนูตัวใหญ่ปานนี่กูว่าจะนี่หรอก
มันยังดูขาหน่อย
โอ้
เว้าดู
ย มึงก็ให้เขาย่างไก่แน่ต่อ
ผู้นั่งก็เว้าดูจักแม่นหยัง เออนั่นเห็นบ่นั่นไอ้เจ้าสร้างสถานการณ์
เดี๋ยว
บ่ได้ผิดกัน
มึงอยากลองความสนใจมู
ใจเย็นใจเย็น ก็อยากข้อต้องการ
เออเออ เสียงดังไปก่อนดังมีเลย
ว่าปีสามไหมนะ ที่แม่เรานอนอยู่
จะมาอย่างแต่ละมือมาลงโปงเปงลงมือใดกับมือนั่น
โอ้งานมันขึ้นมาเลยที่สองบนเป็นเบาเอกกับที่สี่มันจะค่าเก็บผลอยู่
อืม
สิ่งที่ยากที่สุดคือการเจ็บคนนี่แหละ เจ็บจังไหนมันสิบ่เป็นคนเป็ดคนนั่นอี
อันนี้ซ้ำนี่จักบาท
2,000
2,000ไปเลยพี่น้องก็สิใส่งามๆบ่ทันได้รวมมันตะแกรงในอันสีที่นี่เด้
โอ้ยใส่ร่วมตะแกรง
เอิ้นตะแกรงซะเนาะ
ไม่อยู่สิคนนอกผมนอก
แม่น การเป็นหมอลำนี่ ต้องเป็นคนรวยก่อนอันดับแรก
มันไม่มีจะเอาไปใส่ถุงดี
<laughs> เอาบ่รวยมันซื้อของได้เนาะ เบิกแล้วเบิกอีก
สุดเบียดจะพอเฟียนผู้ชายจะพอโค้งกันเนี้ยขนาดแล้วเนาะ ถือกูละได้หนิ
จังได๋เบิก เบิกแล้วแล้ว หัวหน้าวงเพิ่นบอกว่า อั่นงดเบิกล่วงหน้าว่าซั่นว่า
เออ เอากินข้าว
มาหมดนะแต่เก่าท่านใจอยู่
อู้
มึงว่ากูจะได้กินง่ายบ่น้ำแข็ง
แล้วไปเอาหมอนให้ข่อยอยู่รถบัสอยู่
มึงใส่มันไปหยัง
ข่อยใส่ใส่ก้อนเจ้าใส่เรา
โอ้ สูเฮ็ดบาปลาวเนาะ ลาวแฮ่งย่างย้อนจนว่าปวดขาแทน
อีหลีมันปีนขึ้นอันรถบัสได้บ่ล่ะสู ขามันแห้งเหี่ยน
ที่ตามกับหาใส่แล้วเป็นตัวที่
เนาะ
เฮ็ดบาปลาว
ต้องเฮ็ดแทนกันได้ ผัวหาเมียคอน
ผู้ใดเป็นผัวเป็นเมียบัดนี้
บ่หาเมียคอนปะล่ะ
เฉพาะเราเด็กคอนนะฮะ ขวาคนเอ้ย โอ้ย มาแล้ว ย่างตัว ย่างซื่อๆก็ได้ อ้ายบ่ต้องย้อนมา ย่านตะฮู้บ่ว่าเป็นของเป็นหมอลำเนาะ ย่างย้อนมานำ
คนมีศิลปินนี่เข้าใจ
โอ้ย สูจะเอิ้นหมอนต่อขอร้องหลายๆ ผู้ใดพาเอิ้นหมอนเนี่ย เอา บ่ ผู้ใด ผู้ใดเอิ้นหมอน บ้านไหนเอิ้นหมอน
หมอนเขาอันใหม่
โอ้
จะเต้นคือหมอนผู้ใด
อันเป็นรูปหมีน่ะนะ เขาบอกให้ไปเอาหมอนไปเอาห้างไก่มาอย่าง
<laughs>
ไปไหม เฮ้ย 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 มันลากขึ้นนะ
กูก็เลยปวดขาจับเนาะ ตอนนี้ตรวจได้
ป้าเหม็นเหี่ยวคักไปอีกไปเลย มึงเอามาอย่างมึงก็บ่ดมก่อนมึงไง
ฝากคลิปต่อไปครับ